Metric Generic Model แล้วก็กด Open นะครับ อพอนักศึกษากด Open ขึ้นมานะครับ ก็ ให้นักศึกษาดูที่ตัว แบบนะครับ ก็จะเป็นวงกบประตูครับ ก็จะมีตัวเฟรมวงกบที่เป็นวงกบไม้นะครับ ก็จะมีตัว ขนาดนะครับ กว้างอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ สูงวงกบ แปดสิบ เซนนะครับ สูงที่ สอง เมตร นะก่อนอื่นให้นักศึกษาเข้าไปสร้างตัว Family นะครับ แล้วใช้ ตัว คำสั่ง swept นะครับ เอาด้านหน้านะ ฟอนต์ด้านหน้านะครับ ใช้คำสั่ง swept ตัวนี้นะครับ ถัดไปคลิกตัว sketch path ครับ ห้าสิบ โอเค สอง เมตรใช่ไหม อ่ะ ขึ้นไป สอง เมตรนะครับ เดี๋ยวค่อยปรับอีกทีนึง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับว่าตัว outside มันเท่าไหร่ก็คือ สองศูนย์สามหนึ่งมิลลิเมตร แปดหก สอง ปรับตัวนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยขยับมาอยู่ตรงกลางนะ แปดหกสอง สูงเท่าไหร่ครับ สองศูนย์สามหนึ่ง สองศูนย์สามหนึ่ง โอเค เมื่อเราได้แล้วนะครับ ให้นักศึกษากดตัว Finish Edit Mode ครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีตัว ให้เลือกโปรไฟล์นะครับ Select Profile นักศึกษาสามารถเลือก Select Profile นะครับ หรือเรา จะโหลดโปรไฟล์เข้ามาก็ได้นะครับ ในกรณีอาจารย์สาธิตตัว สร้างโปรไฟล์ ด้วยการใช้คำสั่ง edit profile นะครับ คลิกแล้วก็ edit profile นะครับ ก็จะมี กล่อง dialog box ขึ้นมานะครับว่าให้เราไปที่ view ไหนนะครับ คลิกไปที่ view ตัว left level นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เมื่อกี้ขอบนอกใช่ไหมอันนี้อยู่ตรงกลางนะครับกลางนะ เก้าสิบ เก้าสิบ ตัวนี้เป็น สี่สิบ สี่สิบเอ็ด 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 ครับ แล้วก็ เอ่อ ขึ้นไปอีกสิบ มาอีกสามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวค่อยเลื่อนลงมานะ โอ้โทษที ขึ้นไปอีกสิบ ตัว copy เป็นสิบ โอเค สิบ แล้ว copy มาอีกสามสิบแปดใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอีกสิบ โอเค โอเค เอ่อ นะ Control Z กลับไป ใช้คำสั่ง fillet ใช้คำสั่ง fillet ใช้คำสั่ง fillet นะครับ อ่าสิบเซนพอดี โอเค ลบตัวนี้ อ่าโทษทีสิบมิล นะครับ เมื่อเราได้ตัวโปรไฟล์แล้วนะครับ เดี๋ยวให้เรา move ลงมานะ นะครับ อ่าให้เรา move ลงมานะครับ ทีนี้ เดี๋ยวให้เรากด finish edit mode อีกครั้งหนึ่งนะครับ สองครั้งนะ โอเค ทีนี้ เราลองไปดู ทรี ดี นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ตัวเฟรมวงกบ ประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปไฟล์แล้วก็เฉดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครั้งก่อนนะ ให้เราคลิกตัว Family นะครับ แล้วก็เข้าไปในตัว Material ให้นักศึกษาคลิกนะครับ แล้วก็ default มันจะเป็น analytical panel นะครับ ให้นักศึกษาคลิกแล้วก็ duplicate นะครับ พอ duplicate เปลี่ยนชื่อเป็นตัว wood แล้วกัน เป็นไม้นะ โอเค แล้วก็ให้นักศึกษากดที่ตัว material library นะครับ open Asset Browser นะครับ พิมพ์คำว่า wood เข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ <coughs> เราก็เลือกสีไม้ได้เลยนะครับ อาจารย์เอาเชอร์รี่แล้วกันนะครับ double double click นะครับ โอเค double click เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเสร็จนะครับ นักศึกษาก็จะเห็นตัว material ที่เราเปลี่ยนชื่อ rename ให้มันเป็น wood นะครับ ก็จะมีสีเชอร์รี่นะ กราฟิกอาจารย์ก็คลิกตัว use render appearance นะครับ ส่วนการเซตค่าต่างๆนะครับ อาจารย์สอนไปแล้วเนาะเดี๋ยวให้เราไปเซตเองนะครับ แล้วก็ apply โอเค เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่ทำไม่ว่าจะเป็นวงกบประตูหน้าต่างนะครับ สามารถที่จะสร้างนะครับด้วยคำสั่ง create swept ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเค